สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ ISUZU TFR มังกรทองค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล เก้าสิบ แรงม้านะคะ คันนี้รถปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีสันรอบคันกันนะคะ คันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ มีสติกเกอร์แต่งหล่อให้ด้วยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ คันนี้คอกเหล็กใหม่เลยนะคะ แจ้งจดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมบรรทุกกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ได้กระบะแม็กไลเนอร์มาแล้วนะคะ รอนกระบะสวยงามค่ะ รอนกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุเช่นกันนะคะ ช่วงล่างแห้งๆเลยนะคะ คันนี้ขับขี่ดีค่ะ ช่วงล่างไม่ส่ายนะคะ คัสซีไม่ผุไม่ดามค่ะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางยังเหลือลึกค่ะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ อันนี้ภาพช่วงล่างนะคะ คัสซีสวยงามนะคะ พร้อมยางอะไหล่ไปด้วยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะคะ เก้าสิบ แรงม้า คันนี้เครื่องมังกรทองนะคะ สุดประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดาค่ะ คันนี้ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ใช้ขับทางไกลได้สบายค่ะ ห้องเครื่องสะอาดมากๆเลยนะคะ ตะเข็บเดิมๆนะคะ เพจหน้าเดิมค่ะ เม็ดอาร์คด้านหน้าอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะคะ ภายในก็สวยงามเลยนะคะ แผงประตูทั้งซ้ายและขวา ไม่บุ๋มไม่ผุนะคะ ประตูไม่ตกค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ คันนี้ ภายในก็ถือว่าสะอาดเลยนะคะ คอนโซลก็สวยงามค่ะ คันนี้แอร์มีลมนะคะ แต่ว่ามีระบบค่ะ พวงมาลัยธรรมดานะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงค่ะ ภาพหลังเบาะก็สะอาดนะคะ ไม่มีผุเช่นกัน มุมซอกต่างๆเดิมๆเลยนะคะ ภาษีพรบคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เอกสารพร้อมโอนเป็นชุดโอนลอยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ ราคายังสามารถต่อรองได้ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสารภีค่ะ มีบริการจัดส่งด้วยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงเลย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามเจ้าของโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ฝากกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ